ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู วันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด สอง กับ แปด เจาะ สองศูนย์ สองหนึ่ง เน้น สองสาม สองสี่ เจาะ แปดศูนย์ แปดสาม เน้น แปดหนึ่ง และ แปดหก ชุด สาม ตัว เก้าสองแปด แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน แปดเก้า ห้าเก้าสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ